เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกอีกอีกครั้งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งอ่าที่โตเกียวแต่อาจจะเป็นสองครั้ง ยังไม่รู้อ่า
อื ม บอสจะไปที่ตะวันออกกลางอีกไหมฮะ
เพราะเราทำอเมริกา เอ่อสองครั้งปีนี้แล้วก็ญี่ปุ่นอีกแล้วก็มีอีกสองที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ผมมาบินทั่วโลกทุกอาทิตย์เพราะว่ามีมีแผนใหญ่
อื
<laughs> ผมอยากไปยุโรปเพราะว่า
ม อืม
ผมว่าถ้าเกิดเราทำแบบแฮกเกอร์ตี้กับนิโก้ที่ที่อังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์สนามสองหมื่นคนขายตั๋วหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์โซเอาในภายภายในวันเดียว
อืม
ผมว่า
วันวัน Fight Night นี่เห็นเห็นบอสจะไปจัดที่ Impact นะฮะต่อต่อจากนี้ไปจะไปจัดที่
ไม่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 ที่ Impact วันที่วันที่เดือนที่หกวันที่แปดมันไม่ใช่เอ่อ One Fight Night นี่เป็น one one sixty eight one หกร้อยแปด
อ๋อฮะ
เราเป็น serial number เลย
อ๋อแต่ว่าก็ยังยังก็ยังจัดอยู่ที่ลุมพินีเหมือนเดิม